แนวโน้มในปัจจุบันคือ หนึ่ง ผันผวน สอง ผันผวนแบบขาขึ้น ขาขึ้นแปลว่าราคาอาหารหรือวัตถุดิบก็จะมีแต่ขึ้นและขึ้น โอกาสที่จะลงเนี่ยก็จะมีช่วงลงแล้วก็ขึ้นลงแล้วก็ขึ้นนะครับ ก็คือผันผวนแต่ผันผวนในลักษณะขาขึ้น คำว่าผันผวนก็คือเราไม่สามารถคาดการณ์อะไรได้เลยกับสภาวะของตลาดปัจจุบันนะฮะ อย่างเช่นปัจจุบันก็คือเราเจอสงครามยูเครนกับรัสเซีย เราเจอปัญหาเรื่องของโควิด สิบเก้า นะฮะ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อภูมิทัศน์ของโลกเปลี่ยนไปจากสงครามที่เกิดขึ้นแถวยุโรปนะฮะ อันที่สองก็คือขาขึ้นของวัตถุดิบ เพราะอะไรครับ แต่ก่อนเนี่ยเราเจอบอกว่าวัตถุดิบขึ้นเดี๋ยวมันก็ลง ตอนนี้สิ่งที่จะท้าทายกับเรามากที่สุดก็คือคำว่า sustainability ก็คือความยั่งยืน เราจะต้องใช้วัตถุดิบที่มีความยั่งยืนนะครับ แปลว่าอะไรครับ วัตถุดิบที่ผลิตมาจากการไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม วัตถุดิบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดถั่วเหลืองหรือธัญพืชต่างๆนะครับ ต้องใช้พื้นที่นะฮะ หลายๆประเทศนะครับ ผลิตวัตถุดิบเหล่านี้จากการทำลายป่านะครับ แล้วเขาก็ได้ลดต้นทุนที่ถูกนะฮะ ตอนนี้เรายังใช้วัตถุดิบที่มีราคาต่ำจากการทำลายป่าอยู่ แต่เมื่อไหร่ก็ตามแต่นโยบายคำว่า sustainability หรือการทำปศุสัตว์หรือการเลี้ยงหรือการปลูกเนี่ยนะครับ จากการไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมนะครับเข้ามาราคาวัตถุดิบพวกนี้ก็จะแพงขึ้นเป็นเงาตามตัวนะครับ ยังไงก็ตามแต่สิ่งที่ต้องรับรู้ก็คือ หนึ่ง ผันผวน ผันผวนในลักษณะขาขึ้นอยู่ตลอดเวลา สิ่งที่เราจะต้องเจอปัญหาอีกอันหนึ่งก็คือสิ่งแวดล้อม เห็นไหมครับ sustainability นะครับ ความยั่งยืนบวกกับสิ่งแวดล้อมแต่ก่อนบ้านเราอาจจะมองว่าเราเลี้ยงหมูนะครับ เราเลี้ยงปศุสัตว์กลิ่นรับได้ ปัจจุบันเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าไม่ง่ายเลย และต่อให้เราบอกว่าเราย้ายฟาร์มจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งแล้วนะครับ แต่สักวันชุมชนก็จะขยายตามนะครับ ก็เหมือนกับเมื่อ สามสิบ ปี สี่สิบ ปีก่อนที่ฟาร์มอยู่ไกลชุมชน แต่ปัจจุบันฟาร์มอยู่ใจกลางชุมชนไปแล้วนะครับ สภาพอย่างนี้ก็จะเกิดขึ้นอยู่นะครับ จะช้าจะเร็วก็จะเกิดขึ้น ดังนั้นนะครับ การวางคอนเซปต์ของการทำอาหารของเราก็ต้องเปลี่ยนไป ต้นทุนอาหารสุกรนะครับหรืออาหารสัตว์เนี่ยนะฮะมาจากสองส่วนใหญ่ๆเลยหนึ่งคือราคาของวัตถุดิบเราไม่ต้องปรับสูตรเลยแต่แค่ราคาวัตถุดิบถูกลงเราก็ได้ราคาอาหารถูกลงถ้ามันราคาวัตถุดิบแพงขึ้นเราก็ได้อาหารที่แพงขึ้นนะฮะอันที่สองคือปรับสเปคของอาหารนะครับเช่นระดับโปรตีนระดับพลังงานหรือระดับความเข้มข้นของโภชนะถ้าความเข้มข้นของโภชนะสูงราคาก็สูงนะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ทำได้เลยนะครับและต้องทำก็คือปรับโภชนะให้ตรงตามความต้องการไม่ให้มีเหลือการที่จะไม่ให้มีเหลือก็คืออะไรครับเราต้องไปสู่คำว่า precision nutrition เพราะ precision แปลว่าแม่นยำนะครับทำยังไงทำอาหารให้แม่นยำไม่เผื่อเหลือเอาไว้นะครับไม่เผื่อขาดเอาไว้นะครับอันนั้นก็จะทำให้ราคาอาหารของเราถูกลงโดยอัตโนมัตินะฮะอันที่สองนะครับการเลือกวัตถุดิบให้ถูกต้องการเอาวัตถุดิบเข้ามาในสูตรไม่ได้มองที่ระดับโปรตีนระดับพลังงานหรือราคาเพียงอย่างเดียวต้องมองว่ามันย่อยได้เท่าไหร่โปรตีนที่มีอยู่อาจสูงจริงแต่มันย่อยได้ไหมถ้ามันย่อยได้มันก็จะมีประสิทธิภาพที่ดีกว่าถึงราคามันจะแพงกว่าแต่ถ้าเกิดว่ามันย่อยได้ดีกว่ามากๆมันก็จะถูกกว่าหรือพลังงานตอนนี้เราคำนวณเป็นค่าพลังงานสุทธิแล้วหรือยังสูตรอาหารหมูเนี่ยโชคดีอยู่อย่างที่การใช้พลังงานระบบของพลังงานเนี่ยเราสามารถใช้ net energy หรือพลังงานสุทธิได้แล้วก็มีข้อมูลมากพอที่เราจะทำให้เราใช้ระบบพลังงานสุทธิได้นะครับดังนั้นเนี่ยการคำนวณสูตรอาหารบนค่าของพลังงานสุทธินะครับการคำนวณระดับอะมิโนหรือโปรตีนบนค่าการย่อยได้นะครับการใช้เอนไซม์โดยใช้ matrix value ก็คือเติมค่าการย่อยได้ลงไปของอาหารก็จะทำให้ราคาอาหารของเราถูกลงถ้าเกิดทำอย่างผมว่าแล้วนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยนะฮะมีประสิทธิภาพการใช้อาหารที่ดีอย่าลืมนะครับว่าการผลิตสัตว์เนี่ยมันมีอยู่สองมิตินะครับก็คือประสิทธิผลกับประสิทธิภาพนะฮะประสิทธิผลคือคือทำให้น้ำหนักตัวมันโตนะครับ เอ ดี จี ได้การกินอาหารได้นี่คือประสิทธิผลการทำให้น้ำหนักตัวโตเนี่ยนะครับใครๆก็จะทำได้แต่ตอนนี้โลกแห่งปัจจุบันมันแข่งด้วยประสิทธิภาพถ้าเกิดมองในแง่ของอาหารก็คือ เอฟ ซี อาร์ นั่นเองนะครับถ้าเกิดเราใช้อาหารน้อยแต่มันยังโตขึ้นประสิทธิภาพก็จะได้นะครับสิ่งที่ได้ตามจาก เอฟ ซี อาร์ ที่ดีขึ้นนะครับคืออะไรสุขภาพสัตว์ที่ดีขึ้นของเสียที่ขับออกน้อยลงนะครับประหยัดอาหารมากขึ้นแล้วมันจะสะท้อนไปที่ เอฟ ซี จี นะครับก็คือการผลิตน้ำหนักตัวเป็นหนึ่งกิโลได้ใช้ราคาอาหารกี่บาท คำว่า precision nutrition ก็คือการทำอาหารให้แม่นยำเนี่ยคนที่จะทำแม่นยำได้ก็คือเจ้าของฟาร์มนั่นเองดังนั้นเนี่ยเราต้องเอาข้อมูลของฟาร์มเรานั่นแหละนะครับมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะฮะไม่ใช่ว่าชั่งน้ำหนักตัว ดี เอฟ ซี อาร์ ดู เอ ดี จี เสร็จแล้วจบเป็นล็อตๆไป ต้องเอาข้อมูลที่มีตั้งแต่ สิบ ปีที่แล้วหรือ สอง ปีที่แล้วมาประเมินนะครับว่าพอเปลี่ยนสูตรอาหารไปแล้วเกิดอะไรขึ้นนะฮะ อันนั้นก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ในอนาคตใครเร็วกว่าคนนั้นคือผู้ชนะ คนที่จะเร็วกว่าได้ก็ต่อเมื่อมีข้อมูลนะครับ ปัจจุบันเนี่ยโลกของข้อมูลเนี่ยมันมีความสำคัญนะฮะ จะไม่มีใครแนะนำท่านได้ดีที่สุดนอกจากตัวท่านเองนะฮะ ในการเอาข้อมูลแล้วมาวิเคราะห์ ถามต่อไปว่าแล้วจะใช้ใครเป็นที่ปรึกษา สามารถเข้ามาหาวิทยาลัยไหนก็ได้นะครับ ที่จะสามารถให้คำแนะนำนะครับ การใช้ข้อมูล การวิเคราะห์ข้อมูลให้ไปสู่การทำอาหารที่แม่นยำได้นะครับ นี่คือข้อแนะนำของผมครับ